ชีวิตไม่เคยง่าย รายการ Lesson B Podcast EP 2 โดยโตโต้คมกริชชวนนักแสดงสาวกระติ๊บ ชวัลกรวัฒนพิสิทธกุลที่ตอนนี้มีดีกรีเป็นเชฟมือรางวัลและช่างศักดิ์ที่หลายๆ คนให้การยอมรับในฝีมือมาเล่าบทเรียนชีวิต ในการทำงานวงการบันเทิงกว่า 10 ปีกับบทชีวิตที่ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆ จนทำให้เธอพยายามต่อสู้ และค้นพบตัวเอง และทางเลือกเส้นทางใหม่ๆ ให้กับชีวิต โดยบางช่วงของการสนทนาเมื่อถูกถามว่าผลงานเรื่องไหนที่กระติ๊บ ชวัลกรคิดว่าเธอประสบความสำเร็จมากที่สุดเธอ จึงตอบว่าบทตองนวลจากละครฟอร์มยักษ์ย้ายเพลิงพระนางโดยกระติ๊บได้เล่าย้อนไปว่าจริงๆแล้ว ตอนแรกบทนี้จะไม่ได้เป็นของเธอ ตอนแรกบทตองนวลจะไม่ใช่กระติ๊บ ชวัลกรใช่ค่ะเพราะเขาวางคนอื่นไว้อยู่แล้ว ตอนแรกติ๊บถูกวางไว้เป็นบทอื่นๆ รุ่นลูกแต่อนนั้นได้ร่วมงานกับพี่ต้อมนาไทยที่เคยเล่นบทตองนวลในเวอร์ชั่นเก่าพี่ต้อมก็บอกกระติ๊บว่าเธอต้องเล่นบทนี้นะมันเป็นบทที่ดีมากติ๊บก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปที่กันตนาเหม่งจ่ายเพื่อขอพี่ตุ๊กตา กระติ๊บเล่าเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหนวินาที่ผู้ใหญ่ในวงการเผยมุมมองที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน พี่ตุ๊กตาค่ะพี่ให้ติ๊บเล่นเพลิงพระนางใช่ไหมคะติ๊บขอบคุณมากนะคะแต่ติ๊บอยากขอพี่ตุ๊กตาเล่นบทตองนวลได้ไหมคะพี่ตุ๊กตาก็มองหน้ารู้ไหมพี่ปั้นเรามาตั้งแต่เรายังเด็กๆแต่พี่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมติ๊บอุ๊ยอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลยอะ พี่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงเลือกเล่นละครรับแต่บทบ้าๆบอๆบ่อยมากมันทำให้ภาพติ๊บดูแย่นะสังเกตสิพี่ไม่เคยให้บทละครติ๊บแย่ๆเลยและทำไมติ๊บถึงทำกับตัวเองแบบนั้นเราก็นึกในใจแต่หนูเลือกไม่ได้นะคะพี่ และอย่างที่ทราบสุดท้ายเธอก็ได้รับโอกาสจากพี่ตุ๊กตาได้รับบทตองนวลและละครเรื่องนี้ก็สร้างชื่อให้เธอเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในฐานะนักแสดงคุณภาพเมื่อคุยมาถึงช่วงนี้อารมณ์ก็มาเต็มเพราะชีวิตเธอกว่าจะได้อะไรมามันไม่ง่ายกระติ๊บก็เล่าไปแบบมีน้ำตาคลอ ก็รู้สึกแล้วว่าทำไมไม่เคยมีอะไรได้มาง่ายๆเลยชีวิตไม่ใช่ว่ายิ้มปัวแล้วจะมีคนมารักจะได้ตังเลย ฉะนั้นก็กลับเข้าคอนเซปต์เดิมทำทุกอย่างให้เหมือนวันสุดท้ายจิกตีนสู้ทุกครั้งมาทำงานคือทำงานเชื่อว่าเดี๋ยววันหนึ่งคงจะมีคนเห็น นอกจากนี้เธอยังได้เล่าเหตุผลและเส้นทางที่ทำให้เธอสนใจการมาทำงานด้านเชฟ และการเป็นช่างศักดิ์ชีวิตของกระติ๊บ ชวัลกร ยังมีบทเรียนให้ได้เรียนรู้สามารถรับชมรับฟังรายการ Lesson B Podcast ได้เต็มๆทาง YouTube Lesson B.